เหตุผลง่ายๆคือคุณสมบัติส่วนตัวของท่าน ก็คือหนึ่งท่านเป็น ราชการมายาวนาน ทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านทั้งภาครัฐและเอกชนมายาวนาน แล้วก็ ท่านมีจิตอาสามาโดยตลอด ส่วนคุณสมบัติส่วนตัวของท่านนอกจากจะเป็นคนเก่งแล้วยังเป็นคนดี และมีภาวะผู้นำสูงด้วย คนที่เป็นราชการเนี่ยทำประโยชน์ให้บ้านเมืองมายาวนานและมีตำแหน่งในราชการสูง และก็เป็นที่ยอมรับของสังคม ที่ผมสนใจหมอกระแสเพราะหนึ่งท่านเป็นคนดีดียังไงชอบช่วยเหลือชาวบ้านผมรู้จักมาตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มช่วยเหลือชาวบ้านโดยไม่คิดเงิน ช่วยเหลือชาวบ้านก็ตกทุกข์ได้ยากโดยเฉพาะด้านสุขภาพด้านเจ็บป่วย แล้วก็ เป็นนักการเมืองดีเด่นและเป็นอยู่ในการศึกษา ท่านก็ชอบพัฒนาคน คือตอนผมอยู่เมืองนอกเนี่ยที่ประเทศเยอรมันเขาบอกว่าพัฒนาคนคือพัฒนาชาติ ซึ่งหมอกระแสก็ทำแบบนี้ความดีของท่านและความเก่งของท่าน คนคนหนึ่งนะโอ้มีตำแหน่งมากมายจนนับไม่ไหวนะ ไม่ว่าทางด้านเป็นหมอได้รับรางวัลมากมาย เป็นแพทย์ดีเด่นแห่งชาติเป็นนักการเมืองดีเด่น เป็นนักการศึกษาดีเด่น แล้วก็มีการพัฒนาผู้นำมาโดยตลอด นี่ความเก่งของท่านเนี่ยทำให้ผม ชื่นชอบโดยส่วนตัวนะ และสองท่านยัง มีหลักคิดก็เรียกว่ารู้จักสร้างงานสำคัญมาก คนที่รู้จักสร้างงานมีน้อยนะส่วนใหญ่เราจะเรียนแล้วไปเป็นลูกจ้างส่วนใหญ่อันนี้ไม่ได้สร้างงาน ไม่ได้สร้างงานให้ตัวเอง แต่คุณหมอเนี่ยท่านจะสร้างงานให้กับตัวเองเสมอทำงานหลายๆด้านหลายๆมิติ ตั้งมูลนิธิสมาคมตั้ง โรงเรียนตั้ง สถาบันการศึกษาและตั้งหน่วยงานต่างๆหรือตั้งหน่วยงานเตือนภัยพิบัติเอเชียอย่างนี้ คือท่านเป็นคนที่สร้างงานแล้วก็ทำให้คนอื่นมีงานทำอีกมากมาย เพราะว่าท่านเป็นคนดีคนเก่ง แล้วก็มีพระผู้นำที่ดี นั่นคือคำตอบที่ผมสรุปได้นะครับ มีเหตุการณ์ที่ผมประทับใจอยู่หลายๆเหตุการณ์มีผู้ป่วยคนแก่มากมายที่เดือดร้อนและไม่มีเงินมาหาท่าน สมัยก่อนผมก็เป็นคนหนุ่มดีกว่า และได้รู้เรื่องราวของท่าน ท่านก็ช่วยรักษา อย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้และทำให้ครอบครัวคนแก่ครอบครัวพี่น้องมีสุขภาพที่ดีขึ้นสิ่งที่ผมได้พบได้เจอมาอย่างนั้นประการที่หนึ่ง ประการที่สองเนี่ยท่านยังทำให้ชาวบ้านแถวนั้นมีงานทำ คือสร้างงานให้ชาวบ้านมาเป็นพยาบาลให้มีงานทำมากขึ้นรู้สึกประทับใจนะเอาสิ่งแวดล้อมที่ลำบากยากจนมามีงานทำ และทุกวันนี้เหมือนกันที่ประทับใจที่สุดคือท่านสร้างคนก็เลยว่าท่านพูดเสมอว่าผู้นำต้องสร้างผู้นำ ส่วนใหญ่ผมจะเคยเห็นเคยได้ยินว่าผู้นำสร้างผู้ตามเหตุการณ์มากมายเช่นท่านก็สร้างนักศึกษาสร้างคนอันนี้ตัวอย่างจริงๆนักศึกษาหลายคนไม่มีโอกาสเรียนหนังสือท่านก็ส่งเสริม ให้มีการศึกษาให้มีที่เรียนให้ มีทุนการศึกษา ทุกปีทุกที่ที่ท่านมีตั้งแต่ระดับ อนุบาลประถมมัธยมหรืออุดมศึกษาเนี่ย ความจริงมันมีหลายเหตุการณ์มากที่ตัวอย่างมากมายที่ผมชื่นชอบท่าน ความจริงมันก็มีหลายคำนะ คำคำหนึ่งที่ติดใจผมก็คือผู้นำต้องสร้างผู้นำ คือทุกวันนี้ มันก็เป็นนิสัยผมตั้งแต่เด็กแล้วผมชอบสร้างคนนะ อย่างผมทำงานที่ไหนก็ตามเนี่ยผมจะสร้างผู้นำคนอื่นมาแทนผมเสมอนะ ผมเป็น CEO ผมเป็นผู้นำองค์กรผมก็สร้างคนมาแทนผม และคนนั้นก็จะผลักดันให้ผมสูงขึ้นส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น และโดยเฉพาะสร้างผู้นำ ให้ดูแลบ้านเมืองให้ดูแลสังคมมากขึ้นอันนี้คือคำประทับใจที่ผมเอามาปฏิบัตินะ สอง ที่ผมชื่นชอบท่านก็คือว่าเป็นผู้ให้ ให้ทุกอย่างเท่าที่ให้ ไม่ว่าจะให้เป็นวัตถุ นะไม่ว่าจะเป็นให้ความรู้ หรือให้อภัยทาน ผมก็ชอบเป็นแบบนี้นะคุณหมอกระแสท่านก็ทำแบบนี้ มันก็เลยถูกทางผมเหมือนกันเถอะเป็นผู้ให้ แล้วก็มันก็ถูกทางในฐานะเราเป็นชาวพุทธด้วย ส่วนทางด้านพัฒนาประเทศนี่ท่านพูดอยู่สองเรื่องที่ผมประทับใจนะ หนึ่งพัฒนาการศึกษาให้ทั่วถึงคือการพัฒนาประเทศ ซึ่งผมก็ทำอยู่เท่าที่ทำได้ สองการรักษาพยาบาลทั่วถึง ทั่วไทย ก็คือการพัฒนาประเทศเหมือนกัน แล้วก็คำพูด หลายๆคำโดยเฉพาะเรื่องการเป็นผู้นำ ที่ดี จะต้องเป็นผู้นำที่พึ่งตนเองและเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ ความจริงมันไม่มีเฉพาะคำใดคำหนึ่งที่คุณหมอพูดที่ผมประทับใจนะมันมีเยอะนะ จากการที่ผมมาพบท่านอาทิตย์ละครั้งหรือพบกันมาเกือบ20 ปีผมก็ได้ซึมซับ และนำไปปฏิบัตินะ ไม่ใช่ว่าผมฟังแล้วผมจะเชื่อนะผมก็ไปปฏิบัติมันจริงนะ สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดเป็นตัวอย่างนะว่าคำที่ผมประทับใจนะและผมนำมาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆจนทุกวันนี้ คุณหมอพูดคำหนึ่งว่าจะต้องทำงานเกินเงินเดือน คำนี้ผมจำไม่แม่นเลยจะต้องทำงานเกินเงินเดือนวันเสาร์อาทิตย์ท่านก็มาทำงานและท่านมาแต่เช้าแล้วกลับเย็นโควิดผ่านมา 4-5 ปีท่านมาทุกวันนะและท่านก็ทำแบบก็เลยเกินร้อยไม่ว่าผู้บริหารใช้ท่านไปต่างประเทศไปจีนร้อยมณฑลไปไหนมาไหนท่านก็ไปหมดทั้งท่านอายุเยอะแล้วนะคือหลักของท่านคือทำงานมากกว่าที่เขาคาดหวังแล้วก็ทำเต็มที่เรียกว่าทำสุดขั้วหัวใจทำเต็มที่เท่าที่ท่านจะทำได้และท่านเป็นคนขยันขันแข็งในการทำงานมาทำงานเรียกว่าตัวท่านเรียกว่าไม่มีวันหยุดกันแล้วกันมาทุกครั้งทุกเวลาที่มาส่วนใหญ่นอกจากว่าท่านจะรับเชิญไปต่างประเทศ หรือรับเชิญไปที่อื่นเป็นครั้งเป็นคราวเพราะสิ่งที่ผมประทับใจในการทำงานของท่านก็คือหนึ่งท่านมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงานสรุปได้นะ สองทำงานเกินเงินเดือนสามขยันขันแข็งสี่พัฒนางานตลอดเวลาให้ดีขึ้นดีขึ้น สิ่งที่ผมประทับใจอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นทุกอย่างนะ จับใจจริงๆคือความดีของท่าน ความเก่งของท่าน อันนี้พูดแบบเปิดใจนะ ความดีของท่าน โดยส่วนตัวและโดยส่วนรวม ผมรู้จักท่านเนี่ย มันทำให้ผมเนี่ย ชื่นชอบและประทับใจเพราะความดีของท่าน ชอบช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา ทำงานโดยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอันนี้คือความประทับใจซึ่งผม ชอบประเด็นนี้เป็นการพิเศษ แล้วก็พูดกับท่านบ่อยว่าผมจะสานต่อในหลักคิดของท่านสานต่อ ในเรื่องการพัฒนาพระผู้นำในเรื่องการพัฒนาบ้านเมืองให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขไม่ว่าเรื่องการศึกษาหรือเรื่องสาธารณสุข ซึ่งผมรับปากว่าท่าน ถึงแม้ว่าวันหนึ่งท่านจากไปผมก็จะสานต่อเรื่อง ดีๆของท่าน อันนี้คือความประทับใจส่วนตัวแล้ว ก็อยู่ในความทรงจำผมไปตลอดนั่นแหละนะ ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นครับ